สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ในป่านะ ผมเดินป่ามาวันนี้ ผมมาเจอกับลูกไม้ชนิดหนึ่งทุกคน นี่ มันมีร่องรอยสัตว์กินอยู่นะครับ รสชาติคล้ายๆเหมือนละมุดเหมือนกันนะครับทุกคน นะ ลูกแบบนี้ ใครรู้ว่าคือผลไม้ชนิดไหน แล้วก็กินได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับ ไปวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูโป่งเทียม ที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ใครรู้บ้างว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ ต้นเขาใหญ่แล้วก็ตรงมากเลย ถ้าเอาไปทำเสาบ้านนี่ น่าจะได้เกือบหลังนะ นี่ นี่ก็จะเป็นห้างที่ผมได้สร้างไว้นะครับ โป่งเทียมผมอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูต้นมะม่วงก่อน นี่ นี่คือต้นมะม่วงป่าครับ ยามที่ต้นมะม่วงลูกนี้ออกลูกเนี่ย ลูกเขาสุก ลูกเขาก็จะร่วงลงมาตรงพื้น แล้วก็จะมีกระรอกสัตว์ป่ามากิน ผมเจอรอยเท้าสัตว์ด้วยนะดูดิ ทุกคน อืม คล้ายๆเท้าแก้งเลยอะ ทุกคนเห็นไหม เหมือนแก้งเลยนะ แก้งตัวเล็กๆเห็นปะมันเป็นร่องร่องสองร่องสองจุดแบบนี้ มันมากินน้ำตรงนี้ แล้วก็สถานที่บริเวณนี้ผมโรยเกลือไว้ด้วยเห็นปะนี่เกลือ นี่ก็คือวิธีการทำโป่งเทียมนะครับ เหมือนมีรอยเท้าเก้งมากินนะ ไปเราขึ้นห้างกันก่อนดีกว่า เถาวัลย์นี้เนี่ย มันโดนนิดโดนหน่อยเลือดออกอะพี่ ยางเขาเป็นสีแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นเถาวัลย์อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีครับ ขึ้นมาถึงยังด้านบนห้างแล้วครับ ยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะตรงนี้ สร้างได้เป็นเดือนแล้วนะ ความสูงของห้างนี้จากพื้นขึ้นมาบนห้างเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหก เมตรได้ครับ เถาวัลย์อันนี้เราสามารถไต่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  ขึ้นไปถึงต้นมะม่วงได้เลย เดี๋ยวรอมะม่วงสุกก่อนนะ ออกลูกก่อน เราไม่ต้องปีนต้นมะม่วงหรอก ค่อยๆปีนเถาวัลย์ขึ้นไป ก็ไปหยิบมะม่วงได้แล้วนะ อากาศที่นี่เย็นสบายนะครับ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ผมก็หวังว่าจะมานอนที่นี่บ่อยๆนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอากาศมันเย็นนะ ต่อให้หน้าร้อน ก็น่าจะเย็นกว่าอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือ นี่ ใบไม้จะร่วงและใบไม้แห้งนะครับ เรื่องก่อฟงก่อไฟเนี่ยต้องระวังให้ดีเลย โดยเฉพาะเราอยู่ที่สูงอยู่บนห้างอย่างเงี้ย บางทีถ้ามันมี เอ่อไฟ นะครับ ฟืนติดไฟเผลอหล่นลงไปใต้ห้างเนี่ย ไฟลามไวมาก บางทีเราจะดับไม่ทันนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเลย ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องจุดไฟนะครับ ต้องควบคุมไฟให้ดีถ้าจะจุด อ่า ใบบงใบไม้หล่นลงไป กบโป่งผมจะมิดแล้วทุกคน อืม มันมีรอยแก้งด้วยนะ มันก็แสดงว่ามันได้ผลนะ แสดงว่าโป่งโป่งเทียมที่ผมทำเนี่ยใช้ได้ผล มีเท้าแก้งด้วย รอต้นมะม่วงสุกก่อนพี่ รู้เรื่องแน่ มันจะปีนขึ้นไปข้างบนนู้นอะ ปีนขึ้นไปบนเถาวัลย์อะ เนี่ย ไปเก็บลูกมะม่วง โอ้เสียวมาก ไม่มีอะไรที่จับนะทุกคนนะ ก็อย่าเลียนแบบนะครับ ไผ่พวกนี้เป็นไผ่นวลนะ ไผ่แข็งอยู่นะครับ อันไหนแข็งก็แข็งอะ อันไหนอ่อนก็อ่อนอะ ห้างแห่งนี้ผมใช้เวลาทำครึ่งวันนะครับ ทำคนเดียวด้วยนะ ก็ ถือว่าได้เรื่องอยู่ครับ กองไฟผมก็ทำเป็นสามเหลี่ยม ทำไม่ยากนะครับทุกคนห้างแบบนี้เนี่ย ก็ยังดีกว่านอนติดพื้นนะ เราทำห้างทำที่พักเอาไว้นะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมช่วงหน้าแล้งพี่คิดว่าสัตว์ป่าเนี่ยน่าจะมากินน้ำกัน นะ เราก็จะไม่จุดไฟซุ่มดูอยู่บนห้างเนี้ยแหละ ถ้าสัตว์ป่าลงมากินน้ำผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมมานอนห้างนี้หลายครั้งมาก แต่ผมไม่ได้ถ่ายลง YouTube นะ ทุกคนเชื่อไหมผมได้กลิ่นสาบ กลิ่นสาบเหมือนกลิ่นแพะนะครับ กลิ่นสาบที่ผมได้กลิ่นนี้ ถ้าผมคิดว่าถ้าไม่ใช่หมีเข้ามาใกล้ๆแถวนี้ก็เป็นพวกเก้งอ่ะ เพราะว่ากลิ่นสาบมันจะแรงมาก เก้งกลิ่นสาบก็แรงนะครับทุกคน มีคนเหมือนกำลังจะเดินมาทางนี้นะครับ ตัวมันดำเมี่ยมเนี่ย ชาวบ้านเปล่าไม่รู้นะ มากินน้ำ จะขึ้นมาทางนี้ ไป อย่าขึ้นมานะเว้ยลงไป สภาพอย่างกับผีกองกอยอ่ะ เอายังไม่ไปนะหลบอยู่หลังต้นไม้ว่ะ มันหลบอยู่หลังต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นนะครับ มันยังไม่ไปนะ ไม่รู้ตัวอะไรนะทุกคนทุกคนนะผีกองกอยหรือผีอะไรนะครับ เฮ้ย มันเดินมาเลียน้ำแผลบแผลบแผลบอ่ะ นี่คือถ้าไม่สร้างห้างนี่อันตรายมากเลยนะ จุดตรงนี้เป็นแหล่งรวมพลสัตว์ป่าด้วย บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สัตว์ป่ามันก็อาจจะหิวน้ำนะครับ มีเสียงเหมือนคนเดินว่ะ เห็นปะ กลับมาต่อแล้ว อย่าเข้ามานะเว้ย ขึ้นมาข้างบนนี้ผม ตีหัวหันแน่ มันจะกลับขึ้นมาห้างให้ได้นะมั้งรอบนี้เนี่ย ยังกินน้ำไม่อิ่มเลย ไป ถอยไป เตือนแล้วนะ มาทางไหนกลับไปทางนั้น มาทางไหนกลับไปทางนั้น มันขึ้นมากูฟัน เหมือนมันโมโหอยู่นะ แค้นจัดเลยหันมานองมองหน้าผมบ่อยมาก ผมจะลงไปดูให้แน่ชัดว่ามันยังแอบดูผมอยู่หรือเปล่านะ หรือว่ามันเดินหายไปแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ทุกคนมาดูมันกินน้ำดิ เมื่อกี้ เห็นผมเห็นเต็มๆเลยนะครับผม มันเอาปากเลียน้ำแผลบๆๆเลยนะครับ มันกินจริงนะพี่นะน้ำเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกยุงลุงยุงลายเข้ามาเกาะบ้างหรือยัง ผมเอามาวางไว้เกือบเดือนแล้ว เราจะไม่เข้าไปใกล้นะครับผม ทุกคนเห็นหัวไหม มันหลบอยู่หลังต้นไม้นะครับ มันไม่ไปง่ายๆหรอกไอเนี่ย ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย มันก็ไม่ต่างจากอสูรกายตัวหนึ่งหรอก บุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมา ข้าพเจ้าขออุทิศให้ผีตนนี้ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี โห ทุกคนดู ไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ อย่าทำแบบนี้เลย อย่าเบียดเบียนกัน ผมต้องออกจากป่าตรงนี้ให้เร็วแล้วนะครับ ก่อนที่มันจะมืดนะ เพราะถ้ามืดเนี่ย เรื่องใหญ่แน่ ถ้ามืดนี่เรื่องใหญ่แน่ทุกคน มันไม่ตามผมก็ดีแล้ว ถ้ามันหมายจะเอาชีวิตผมผมไม่รอดแน่ โอเคทุกคน ผมสับตีนแตกกลับบ้านก่อน ผมไม่อยากจะขึ้นไปบนห้างแล้ว กระเป๋าผมมันคงไม่เอาหรอก ผมรีบเดินทางกลับบ้านตอนนี้เลยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะมืดนะ